เป็นเมนูที่ทำง่ายนะทุกคน ทำทานกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำไข่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนู ที่เคยทำทานแล้วหลายครั้งทุกคน แล้วก็อร่อยนะครับ ก็เลย ทำทานอีกหนึ่งรอบนะครับ ด้วยอากาศช่วงนี้มันจะหนาวๆนิดนึงนะครับ ก็จะ หาอะไรซดน้ำร้อนๆทุกคน ตัวไข่วันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวไข่เป็ดนะครับ ประมาณหกฟองนะทุกคน ผมจะปรุงรสชาติด้วยตัวน้ำปลาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตีให้ตัวไข่เนี่ยเข้ากัน ถ้าเพื่อนๆมีตัวเป็นไข่ไก่นะก็ใช้ตัวไข่ไก่ก็ได้ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาตัวไข่ลงไปนะครับ ทอด พลิกซ้ายพลิกขวาทุกคน เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เราจะใช้ไข่กี่ฟองนะครับ แต่วันนี้ทานกันสามคนนะครับ ก็จะใช้ตัวไข่เยอะนิดนึง ทอดไข่ได้ที่แล้วก็เอาไปพักกระเด็ดน้ำมันนะครับ เราจะ มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัวน้ำเปล่านะครับ ตัวน้ำเปล่าเนี่ยผมใส่ประมาณหนึ่งลิตรกว่าๆนะครับ แล้วก็รากผักชีนิดนึง ตามด้วยตัว ซุปก้อนคนอร์นะครับ รสหมูก็ได้ รสไก่ก็ได้ แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะครับ พอตัวน้ำซุปเดือดดีแล้วเราก็ใส่ตัวไข่ที่เราเอาไปหั่นแล้วพักไว้เนี่ยลงไปนะครับ ตอนนี้เราจะไม่เอาให้มันเค็มมากนะคน เพราะว่าตัวไข่ที่เราเจียวเนี่ย เราเติมตัวน้ำปลาไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวน้ำซุปมันก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว ชิมรสชาติ ขาดเหลืออะไรเราก็เพิ่มไปนะ ผมก็จะใส่ตัวน้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง แล้วตัวพริกเนี่ยอาจจะเป็นตัวพริกขี้หนูนะที่ผมเก็บเองข้างหลังบ้านทุกคน มันดกมากนะครับ ก็เลย หาเมนูง่ายๆทานนะครับ ตามด้วยตัวผักชีใบเลื่อย แล้วก็ตัวผักชีนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมทุกคน ขั้นตอนนี้จะบอกว่า หอมก็โดนอ้วนทุกคน ทำไปกลืนลายไปครับ ต้มต่ออีกแป๊บนึงก็ จะเสิร์ฟได้ที่แล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วเมนูเราครับ ปิดไฟแล้วก็เติมมะนาวนะครับ เมนูนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆทำให้เด็กทานเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวพริกก็ได้ แต่ตัวพริกวันนี้ผมใส่เนี่ยเอาความหอมมาเยอะนะครับ ผมจะไม่ทุบนะคน ถ้าทุบแล้วมันจะเผ็ดเกินไปนะก็เอาจะให้แม่ทานได้ด้วยนะครับ อดใจไม่ไหวครับ ต้องลองชิมสักหนึ่งคำทุกคน เมนูนี้นี่ซดน้ำคล่องคอมากทุกคน รสชาติความเค็มเพื่อนๆจะปรุงเยอะนะปรุงที่แรก ปรุงกลางๆไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดมันขาดมันเหลืออะไรเนี่ยเราค่อยมาเติมได้นะครับ ส่วนความเปรี้ยวความเผ็ดเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบเลยครับ